สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกลุ่ม เหรียญต่อมาคือใหญ่ขึ้นมานิดนึงอยู่ที่สามร้อยนะคะ อ่าท่านสามารถดูของจริงได้ที่วัตถุมงคลนะในส่วนขององค์ลอยที่ท่านเห็น ก็จะมีสองรุ่นด้วยกัน รุ่นเก้านิ้วและสิบสองนิ้ว สามารถจองและก็รับวัตถุมงคลในวันที่ยี่สิบสี่
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อะไรนะคะ
ขยะ
ท่านใดสนใจนะคะติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ
แม่ถือนี่
เพื่อจองวัตถุมงคล และรอรับวัตถุมงคลได้หลังจากเสร็จพิธีพุทธาภิเษกในวันที่
นี่เราก็มาบูชานี่ก่อน
ยี่สิบสี่ช่วงเย็นนะคะ
บูชาเครื่องสักการะแล้วก็มาเอาดอกไม้สด
รับได้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครบทุกคนนะคะ
มีดอกไม้สด ดอกไม้สด ต้องเขียนอะไรไหม นี่เป็นเสื้อวัดเท้า ใช่วัดเขาช่องลม ปู่เท้าทองจันทร์ ปู่เท้าทองจันทร์
รอบของวัดนะคะ จะมีแต่เขา
อุ้ยมีเด็กดื้อด้วยหนึ่งคน
รอบรอบวัด
เด็กดื้อ
รอบรอบวัดจะมีแต่เขานะคะ มองไปทางนี้ก็เขา
อ้าว ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น เออ เอาไปไหนล่ะ นั่นไง ตรงตรงโต๊ะ
นั่นไงเขากำลังวาง
เอ้ยเด็กคนนี้มาทำอะไร มาเล่นหรือมาไหว้
เอาบริจาคหีบศพและรับน้ำมนต์ตรงนี้เลยจ้า นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติบาอิติวิโตวิเตเสวิเสเสมินาวินาพุทธตังพุทธตังพุทธปิติเที่ยง
เฮ้ย
อายที่อาย
ขอให้ร่ำขอให้รวยจ้า แวะเข้ามาบรรดาญาติโย
น้องอยากเล่นด้วย
ม สาธุชนทั้งหลายที่ใจบุญใจกุศลจ้า แวะ